บรรยากาศการรายงานตัวสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ 26 วันที่ 2 ที่อาคารรัฐสภาในช่วงเช้านายจาตุรนต์ฉายแสง สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย เข้ารายงานตัวต่อสำนักงานเลขาธิการสภา โดยถือฤกษ์สะดวกจะได้มาทำความรู้จักกับสภา เพราะตั้งแต่ก่อสร้างอาคารรัฐสภาใหม่ไม่เคยมาสักครั้ง ดังนั้นจึงตื่นเต้นและดีใจ เพราะตนไม่ได้เป็นสสมา 17 ปีตั้งแต่ปี 2549 เพราะระบบการเมืองผิดเพี้ยน เกิดรัฐประหาร 2 ครั้ง ยุบพรรคการเมือง เพิกถอนสิทธิ์ จึงทำให้ไม่ได้เป็นสส ดังนั้นครั้งนี้กลับมาเป็นสสใหม่อีกครั้ง ในสภาพการที่แตกต่างจากเดิมมาก ดังนั้นการทำหน้าที่สสหลังจากนี้ คงจะได้ทำอะไรมากกว่าสมัยก่อน การพูดในสภาเปลี่ยนไปมากพอสมควร มีการใช้ข้อมูลมากขึ้น ทำหน้าที่เป็นปากเป็นเสียงให้ประชาชนทำได้แตกต่างมากกว่าเดิม สามารถทำได้ผ่านสื่อต่างๆได้ ไม่เหมือนสมัยก่อนที่ต้องรอตั้งกระทู้ หารือ หรือยื่นญัตติในสภา ซึ่งสภาพการเมืองจากนี้ไปตนเชื่อว่าเข้มข้นในการแก้ไขกฎหมาย ที่สำคัญต้องอยู่ในกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่สสมีงานที่ต้องทำ ต้องหาข้อมูล และต้องคิดศึกษาหาความรู้ แม้จะเป็นสสมา7สมัย แต่สภาพการใหม่ต้องเรียนรู้ ทำความเข้าใจและปรับตัวให้มากขึ้น ถึงจะทำหน้าที่ตามที่ประชาชนมอบหมาย นอกจากนี้นายจาตุรนต์ยังกล่าวถึงการจัดปฐมนิเทศสสพรรคเพื่อไทยในช่วงบ่ายวันนี้ ว่าเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้สสนำประสบการณ์เก่าแชร์ให้กับสสใหม่ ส่วนกรณีที่มีข่าวระบุจะหารือถึงตำแหน่งประธานสภานั้น นายจาตุรนต์กล่าวว่าตนทราบตามวาระเป็นการปฐมนิเทศสสเพื่อให้การทำงานได้ดีขึ้น ส่วนจะแลกเปลี่ยนความเห็นการเมืองจัดตั้งรัฐบาลคาดว่าจะเป็นการพูดถึงในระดับแลกเปลี่ยนความเห็นกัน ให้ผู้ประสานงานจัดตั้งรัฐบาลได้รับฟัง ไม่ใช่การประชุมเพื่อหามติใดๆ ส่วนกรณีที่แชทสสเพื่อไทยที่หลุดนั้นตนไม่ทราบ เพราะเท่าที่ตนได้พูดคุยในไลน์ไม่มีหลุด จึงไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้น
การทำหน้าที่สสในช่วงต่อไปนี้น่าจะเข้มข้นแล้วก็ทำอะไรได้ มากกว่าสมัยก่อน การพูดในสภาก็เปลี่ยนไปพอสมควรมีการใช้ข้อมูลมากขึ้น การทำหน้าที่ แบบเป็นปากเสียงแทนประชาชนเนี่ย ก็ทำได้แตกต่างจากเดิมมากกว่าเดิมเพราะว่าสามารถทำผ่านสื่อต่างๆได้โดยเฉพาะทางโซเชียลมีเดียถึงแม้ว่าจะเป็นสสมารวม5สมัยปาร์ตี้ลิสต์อีก2สมัยมันก็7สมัยเนี่ยแต่ว่า สภาพการใหม่นี้เราก็ต้องมาเรียนรู้มา ทำความเข้าใจแล้วก็ปรับตัว มากๆนะครับมันถึงจะทำหน้าที่ได้ ตามที่ประชาชน มอบหมายมา
ส่วนกรณีที่สสเพื่อไทยไม่อยากยกตำแหน่งประธานสภาให้ก้าวไกลนายจาตุรนต์กล่าวว่าตนเห็นจากข่าวเช่นกันแต่ไม่มีโอกาสพูดคุยเชื่อว่าวันนี้มีโอกาสไปฟังทั้งนี้ตนได้รับแจ้งจากแกนนำผู้ที่ไปหารือการจัดตั้งรัฐบาลเมื่อ3วันก่อนว่าพรรคเพื่อไทยเห็นว่าพรรคที่ได้สสอันดับหนึ่งควรจะได้ตำแหน่งประธานสภาส่วนพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคอันดับ2ขอตำแหน่งรองประธานสภาดังนั้นเชื่อว่าจะมีการหารือแนวทางอีกครั้งโดยตนเชื่อว่าทางออกของเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์ต่อการจัดตั้งรัฐบาลทั้งนี้การลงมติเลือกประธานสภาเป็นการลงมติลับดังนั้นไม่ทราบว่าใครลงคะแนนให้ใครแต่โดยปกติแล้วการลงมติดังกล่าวจะมีมติจากแต่ละพรรคเพื่อแสดงถึงทิศทางเดียวกันเพื่อแสดงให้เห็นว่าพรรคมีนโยบายจุดยืนไปในทิศทางใดดังนั้นเชื่อว่าจะหารือกันและดำเนินการไปตามมติของพรรค
ก็เป็นการประชุมปฐมนิเทศนะครับตอนบ่ายผมก็ต้องพูดเรื่องการทำหน้าที่ก็เท่ากับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเรื่องการ ทำหน้าที่ของสสครับก็เอาประสบการณ์เก่าไปแชร์กับน้องๆที่ เพิ่งเข้ามาเป็นหรือว่า เป็นมาไม่นาน
ว่าเดี๋ยวจะมีการพูดคุยเคลียร์ใจกันเรื่องของประธานสภาที่เหมือนจะมีแชทหลุดของสสเพื่อไทยที่ออกมาแบบประท้วงกับทางแกนนำ
ความจริง วาระที่ประชุมวันนี้เป็นการประชุมแบบปฐมนิเทศครับนะครับมันก็เป็นการแลกเปลี่ยนความเห็นกันเพื่อที่จะให้การทำหน้าที่สส ทำได้ดีขึ้นทำได้ดี ส่วนจะมีการแลกเปลี่ยนความเห็นในเรื่อง ทางการเมืองเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลเรื่องตำแหน่งประธานสภา คาดว่าน่าจะมีบ้างแต่ว่าก็คงเป็นการพูดจาแลกเปลี่ยนกันก็ให้ผู้ที่ทำหน้าที่ประสานงานในการจัดตั้งรัฐบาลได้มีโอกาสรับฟัง
ความแตกต่างที่เกิดขึ้นนี่
แต่ว่าคง ไม่ได้เป็นการประชุมในลักษณะที่จะหามติเพราะว่าเขาจัดวาระไว้เป็นแบบการประถมนิเทศ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ